ใจได้หยุดพักแต่ยิ่งมองเท่าไหร่มันก็ยิ่งตกหลุมในความรัก ไหนวะมันส่งแล้วเหรอไอ้เหี้ยมันส่งไวจังอะ All Star Arena อีหยังก็
Yeah ให้เรามองดูในสิ่งที่กูกำลังสร้างอยู่กันบนสังเวียน All Star Arena ลั่นวงการกูลั่นจนแข้งแตกได้ไม่ต้องมาบงการเดี๋ยวกูทุบแสกหน้าแค่เป็นแค่แล้วมึงไม่ต้องไปน้อยหน้ามันและใครจะแก๊งเสียอะไรยังไงต้องฆ่าฟัน All Star Arena กูทุบภาพจำเพื่อจะสร้างอะไรใหม่ๆไม่งั้นมึงคงไม่กล้า กัน
All Star Arena ให้มึงจะไม่ใส่กับบาร์เลยเปลี่ยนมึงผู้กล้าที่จะมาแล้ววงการถ้าเกิดว่าพวกมึงอยากจะมาพวกมึงก็เข้ามาลองดูกูไม่ส่งมึงเป็นมิตรแล้วมึงจะมาเป็นศัตรูเนี่ยเสียงกูกว้างกันแล้วมันก็ดังไปทุกอาณาเขตป่าไปกว้างถ้าเกิดว่าพวกมึงนี่แต่สั้นเลยตอนนี้กูกำลังสั้นแล้วพวกมึงแม่งไปอยู่ที่ไหน All Star กู on top แล้วมึงก็รู้ว่าพวกกูไหวอ่ะ
พวกมึงจะติดวาวุ่นกูรวมพล All Star และพากำลังจะฟ้าลุ่งอ่ะปีนี้กูระเบิดลั่นทุ่งเลยใครจะเถียงว่ากูไม่ลั่นและให้มึงดูกับ
คือ อันนี้ JK เหรอ ไม่ใช่สิแต่มันเป็นตัวแทนอะ อ๋อลืม สัตว์ <laughs> ลืมครับลืมมันไม่ใช่ JK มันคือหลายแก๊งรวมกันไอสัตว์กู เอ๊ะไอ้เหี้ยพวกนี้ใครวะตอนแรกเป็นไอ้เวทแต่ไอ้พวกเหี้ยนี่ใครวะเนี่ย ลืมไอ้เหี้ย
คุ้มดิ New Rabbit coming มึงก็รู้ดีกูพูดจริงทำจริงเบิกบัญชีชาวบนเฟซกู
เย็ ด เย็ด
say something และที่มึงรอมันได้ทุกวันเพราะยังไม่เจอคนจริงไว้ถนนคู่กันแล้วพวกกูเดินทางนำชีวิตมวนเป็นหลุมที่พวกมึงเดินตามกันติดหรูอยู่สบายเลยไม่รู้จักทางชันคำพูดกัน
เย็ด ออกแป๊บเดียว ดูแค่นี้แหละ ที่เหลือไม่ต้องดูละออกแป๊บเดียวจบ <laughs> ออกกับลุงอยู่แป๊บเดียวไอ้เหี้ย เอาพอแล้วไงจะดูอะไรเยอะอะไอสัตว์พอแล้วไม่ดูแล้วแก๊งอื่นก็ โอ้โหแก๊งอื่นก็จากเมืองอื่นอย่างนั้นเลย นี่อันนี้ดูนี้ขอดูนี้ แล้วกัน เนี่ยดูนี้ ฟัง
ลงกันสักแค่ไหนจนแทบร่างกายจะผุพังสายเลือดนักสู้ไม่ฝังข้างในกระดูกด้าน All Star Arena รวมตัวคนดูด้านเสียเวลากับผู้ที่ hate กูไม่ยอมคนกับผู้ที่
เฮ้ยนี่ถ้วยเหรอเฮ้ยเอาดี
fake เราไปเช็คกินระดับไหนมา All Star กูจะ test มึงทำผู้หวังประโยชน์กูบอกเลยถ้ายังไม่ get ใครจะแชมป์ใครจะถือถ้วยคนไหนจะมา get ข้ามแม่งไปเลยให้หมดไม่ต้องไปสอนนะเราเป็นคนมึงเป็นคนกูก็คนแค่มันไหวแค่จะเอาเราก็ชนถ้วยอะไรก็รางวัลถ้ามึงอยากได้ก็เข้ามาช้อนเนี่ยเฮียแบบสุดแดงเดือดพวกกูรันกันมากันแบบสุดแรงเกิดไหนแค่มันเจ๋งให้มึงเดินเข้ามาเปิด All Star Arena จะสร้างดาวให้มันเฉิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาดี เยี่ย The most difficult thing is the อะไร decision to act อะไรเนี่ยเอ้าอ่านไม่ทันเนี่ย เท่ๆครับเท่เท่นี่เท่เท่ทำไมเขาไม่ทำถ้วยไว้สัก ทุกประเทศไปเลยวะทำถ้วยไว้แล้วก็เดินไปหาถ้วยตัวเองกันเนาะแล้วไม่ต้องแข่งแล้วก็หยิบถ้วยแล้วก็กลับบ้าน ทำคลิปตั้งนานดูแต่ตัวเองเอ้า ไอ้ที่ไปย้อนดูตั้งแต่แรกปะมึงย้อนดูปะเขาบอกว่าไปดูคลิปแนะนำเมืองอารีนาของตัวเองเลยครับ เขาบอกให้พี่ดูของพี่เอง ดูของตัวพี่เองเขาไม่ได้บอกให้พี่ดู ของคนอื่น
อย่ามาทำดีเพื่อแกล้งรัก เพราะคนอกหักมันแกล้งเจ็บไม่เป็น
ไอ้เหี้ยดิเฮ้ยทุกวันเลยซัด ไม่ให้กูยิ้มมึงเลยไง ของกับพี่ติ๋วอุตส่าห์ทำพี่ให้หล่อๆแล้วหล่อเฮียมึงทำเหรอเนี่ยคือกูไม่มีขีดข้างล่างแล้วครับน้องขีดตาเนี่ยมันใช้แค่ช่วงนึง มึงผิดแล้วมึงมาผิดงานละ มึงดูตอนนี้นี่อย่างหล่อ <laughs> หยอกครับหยอกหยอก อ้าวเสียงหาย อยากมองเธอในแง่ร้ายให้จิตใจได้หยุดพัก พี่จะไปไหนครับกลับบ้านครับพี่กลับบ้าน กลับนครสวรรค์ครับ กลับบ้านไม่มีกำหนดกลับมา โอเคไหม
เมื่อวานผมไม่น่าซ้ำพี่เลยเหมือนกรรมมันตามผมทันตื่นมาสายสายแฟนขอเลิกเพราะมีคนอื่นเขาบอกผมตรงๆ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ฮะ เอาดี